ไฮดี้จ๋า
อื
แฟนๆรู้สึกว่าแบบเหมือนช่วงหลังเวลาที่พี่ณวัฒน์ไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะต้องแบบมีการเอ่ยถึงรองหนึ่งตลอดเวลาอันนี้เรารู้สึกยังไงบ้างคะ
มดูทำหน้าดูทำหน้า
อ๋อ ไม่ <laughs>
อ่ะสองอัน
รู้สึกยังไงหรอดี้ก็ว่าพี่ณวัฒน์คงจะอยากออกมาเตือนเพราะว่าอยากให้เราได้ดีอะค่ะใช่
อืม อืมอืม
อยากให้เราแบบว่ามีอนาคตที่ดีแล้วก็มีงานเข้ามารัวๆอะไรเงี้ยเหมือนตอนเนี้ยจริงๆอะถามว่าหนูมีงานไหมหนูมีแล้วก็มีเยอะมากเพราะว่าหนูเองก็ได้เป็นรางวัลสวยหน้าสดของพรแล้วก็ยังได้รางวัลของเดวันเทด้วยแล้วก็ได้ทำงานต่อกับพี่เขารัวๆเยอะมากแล้วก็จริงๆไฮดี้ไม่ได้ไม่มีงานนะคะก็มีงานเข้ามาด้วยที่ว่าตรงเนี้ยมันเป็นเหมือนกับว่าสิ่งที่เพราะรักอะค่ะก็เลยพูดอย่างนั้นมากกว่าค่ะอยากให้ทุกคนอะใจเย็นนะค
อืม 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 อืม
ใจเย็นๆเนาะ
ะแล้วก็
เออ
คอยสนับสนุนพวกเรานะต่อไปแล้วก็
ใจร่ม
อืม
รักไฮดี้แบบนี้ไปนานๆแล้วก็รักพวกเราไปนานๆแล้วก็มีงานอะไรก็จ้างได้เลยนะคะ
รับเนอะรับรับอยู
เออส่วนตัวเรามีน้อยใจหรือว่ากดดันไหมเพราะว่าทุกครั้งที่พี่ณวัฒน์ไลฟ์เนี่ยคือจะต้องมีการแบบเอ่ยถึงเราตลอดเลย
่
โอ้จริงๆไฮดี้ว่า ก็ไม่ได้น้อยใจอะไรล่ะค่ะแต่ว่ามีที่แบบว่า เป็นห่วงความรู้สึกของหลายๆคนมากกว่าค่ะแล้วก็
อืม
ไม่ได้เชิงเสียใจหรืออะไรเลยเพราะว่าที่ว่าพี่ณวัฒน์ออกมาเพราะว่าอยากจะแบบเป็นห่วงเราแล้วก็อยากจะแบบว่าให้เราได้ดีจริงๆ
อืม
แล้วด้อมว่ายังไงครับเราได้ไปคุยกับทางด้อม
ดอมว่ายังไงบ้าง
จริงๆด้อมหนูอะเหมือนแฟนคลับหนูอะเขาก็คุยกันตลอดนะคะว่าแบบ
มา
อืม
จริงๆเขา move on ได้กันสักพักเลยค่ะตั้งแต่แบบวันแรกที่ดีแบบได้รางวัลแล้วแล้วเขาก็เหมือนเราก็คุยกันว่าเราก็แบบ น้อมรับแล้วเราก็ดีใจจริงๆเหมือนเขาก็คุยกันว่าไฮดี้อะดีใจจริงๆเพราะดี้อะให้สัมภาษณ์ไปแล้วจริงๆว่าแบบหนูอะดีใจมากที่ได้มาอยู่จุดนี้ได้มาเป็นรองหนึ่งเนี่ยไฮดี้
อืม
happy มากเพราะว่าใครจะไปคิดว่ามาเวทีแรกจะได้มาแบบยืนจับมือกันกับพี่ฟ้าอะไรเงี้ยจริงๆหนูดีใจมากๆแล้วทุกคนก็แบบ
อืม
happy ไปกับหนูเห็นหนูยิ้มเห็นหนูมีความสุขเขาก็แบบ happy ไปด้วยกันแล้วตั้งนานแล้วค่ะแต่ดี้ไม่แน่ใจว่าคนที่เขาคอยมาพูดมาคอมเมนต์ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีเขาแบบเป็นแฟนคลับเราจริงๆหรือเปล่าเพราะถ้าเขารักเราจริงอะค่ะเขาจะไม่มาพิมพ์อะไรที่ทำให้เราแบบรู้สึกไม่ดีให้ดี้รู้สึกอย่างนี้ดี้เลยอยากจะแบบฝากทุกคนนะคะถ้าเกิดว่า
อืม
ถ้าเกิดเห็นไม่ชัดเข้าไปดูในเพจมาดามดีไซเนอร์นะครับ
รักไฮดี้จริงหรือว่ารักพวกเราจริงอะอย่าทำให้พวกเราแบบ
น่าจะเป็นตั้งแต่หน้าโทรศัพท์
ลำบากใจ
ใช่ลำบากใจกับสิ่งที่คุณคอมเมนต์ดีกว่าเพราะว่าจุดนี้ที่ไฮดี้ได้มายืนเนี่ยไฮดี้ดีใจมากๆที่ได้มาเป็นครอบครัวแกรนด์แล้วก็
นะครับ
ฝากงานนะคะจ้างได้เหมือนเดิม
ไฮดี้ได้มีการคุยกับทาง PD เรามาเองไหม เพราะว่าบางคนก็จะไปโยงว่าแบบว่าเฮ้ยเป็นเพราะว่าแบบมันเหมือนมันมีปัญหาในเรื่องของ PD กับพี่ณวัฒน์หรือเปล่าถึงได้มีการยกตัวอย่างเราในไลฟ์ตลอดเวลาอย่างเงี้ย
อ๋อจริงๆก็มีที่พี่กบคอมเมนต์ไปอะค่ะพี่กบเองก็ยินดีกับพี่ฟ้ามากๆนะคะแล้วก็เหมือนณตรงนั้นพี่เขาก็พูดค่ะว่าทุกคนมันเสียใจกันอยู่แล้วเหมือน
อืม อืม
เพราะว่าเราคาดหวังสูงสุดกันใช่ไหมคะมันก็เป็นปกติที่จะมี การหวังแล้วก็ผิดหวัง แต่ว่าเหมือนพอเราผิดหวังปุ๊บเนี่ย ทุกคน move on ทุกคนยินดีกับทุกคนจริง ๆ เราเองก็ยังคุยกันว่า
แล้วแต่สัญญาณ
เนี่ยเราก็เชียร์พี่ฟ้าต่อไปแล้วไฮดี้ก็จะได้ไปอินโดด้วยดี้ก็ดีใจมากที่จะได้ไปอินโดเพราะแบบเราไม่เคยไปเลยแล้วได้ไปเชียร์พี่ฟ้าแบบถึงที่เลยเราก็แบบรู้สึกว่าจริง
อืม
ๆ มันดีมากๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบเหมือนพี่เขาเองก็ยินดีกับทุกคนมากๆเลยค่ะ
อืมเราอยากฝากอะไรแบบถึงด้อมเราไหมแบบเอาอีกสักรอบหนึ่งที่แบบว่าอยากให้ move on กันได้แล้วอะไรเงี้ยเพราะบางคนก็ยังไม่
อ๋อจริง
move on เลยนะ
ๆไม่อยากฝากบอกทุกคนว่า move on ให้ได้เพราะว่าทุกคนอะ move on กันแล้วจริง ๆ ในด้อมหนูอะคุยกันตลอดว่าแบบ move on กันไปนานแล้วอะไรเงี้ยแต่เดียอยาก
อืม
ยังไงไปติดตามที่เพจของอเวนบันเทิงได้เลยนะครับ
จะฝากทุกคน เรื่องนึงแล้วกันว่าเดีย
น่าจะเป็นที่สำนักข่าวสารครับ
รักทุกคนมากๆ
อืม
จากที่มีเรื่องแบบเนี้ยค่ะ ทุกคนคอยแบบว่าให้กำลังใจดีแบบเยอะมากๆ ให้แบบ การแบบแสดงออกว่าแบบเออรักเรามากคอย support เรามากๆอะไรเงี้ยเรารู้สึกเราดีใจจังเลยที่พวกเขาอะอยู่ข้างๆเราอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าหนูจะมีความสุขอยู่แล้ว แล้วเขาเองก็แบบบางทีหนูยังไม่รู้เลยว่าเอ้ยเขาไลฟ์แบบพี่ณวัฒน์ไลฟ์ว่าอะไรหรือว่าเขาดราม่าอะไรกันอะไรเงี้ยหนูไม่รู้เลยแต่เขาก็แบบให้ดีสู้ๆนะอะไรเงี้ยเหมือนเราก็แบบ กลายเป็นว่าเรารู้จากการที่เขาให้กำลังใจหนูมาอะไรเงี้ยค่ะ ใช่ก็แบบอยากจะบอกรักทุกคนนะคะแล้วก็ คอยเชียร์พวกเรานะ เพราะว่าพวกเราทั้ง 5 คนอ่ะจะได้ไปแบบ เวทีที่แตกต่างกันนะคะแล้วแบบได้ไปส่งออกแน่นอนเนาะพี่ฟ้าเนาะเราอยากให้ทุกคนอยู่เป็นกำลังใจให้พวกเราแบบนี้ดีกว่า แล้วบางทีเผลอๆอาจจะมีเวทีที่ 6 ก็ได้ อาจจะแบบมีใครอีก
อืม
ก็ได้ใครจะรู้อะไรเงี้ยเราอยากให้ทุกคนแบบอยู่ข้างๆ พวกเราเป็นกำลังใจให้ครอบครัวแกรนด์กันด้วยนะคะ
อืม
ส่วนไฮดี้นะคะ
โอ้โห ตื่นแล้วค่ะตื่นแล้วค่ะ
Facebook นะคะ Facebook Amanda Jensen ค่ะ แล้วก็ IG นะคะ Heidi_js ส่วน TikTok กับ Twitter นะคะ ก็จะเป็นชื่อ Heidi_amanda js ค่ะ